สวัสดีค่ะวันนี้สั่งของมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้างในมีอะไรนะคะ ลูกปัดผิววาวขนาด 6 มิล ผสมสีมานะคะ ของจริงก็ใช้ได้อยู่ค่ะ สีก็คือสวยเลย แต่ความวาวอาจจะแบบไม่ถึงกับวาวมาก สีนี้ค่ะ ถ้าทุกคนดูจากในจอทุกคนจะต้องพูดว่าเป็นสีแดงแน่เลยค่ะ มันจะไม่ค่อยวาวเหมือนกับสีอื่นนะคะ คือเดาว่าสินค้าแต่ละล็อตที่ผลิตน่าจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างล็อตนี้สีชมพูจะมาแบบสี drop ไปเยอะค่ะ หมายถึงความวาวมัน drop ไปนะคะ ไม่ค่อยวาวนะคะ สีดำนิลของจริงคือวาววิ้งวิ้งสวยมากค่ะ สีดำ สีนี้ก็คือสวยจริงเหมือนในจอเลยค่ะ แล้วก็สีออกเขียวเข้ม สีนี้ก็สวยมาก คือวาววับมากค่ะ ของจริงนะคะ สังเกตสีชมพูนะคะ ที่ว่ามันไม่ค่อยวิ้ง สีมันได้แต่ความวาวไม่ได้นะคะ สีชมพู แต่เวลาผู้ชมดูจากหน้าจออาจจะแบบก็ไม่ต่างเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ของจริงคือสีเขียวจะเล่นไฟสวยมากค่ะ เส้นละ 20 บาทนะคะ ต้นทุนน้อยมากค่ะ มันจะได้เส้นหนึ่งประมาณ100 เม็ดน่าจะได้นะคะ จะเอาไปร้อยต่างหูข้อมืออะไรก็สวยนะคะ ใช้ได้อยู่ ถ้าเนื้อวาวๆนะคะ เรามาดูสีเหลืองค่ะ สีเหลืองนี้คือตอนสั่งรู้แล้วว่ามันไม่ค่อยวาวเท่าไหร่ดูจากรูป แต่ด้วยความที่สีมันสวย สีเหมือนดอกคูณนะคะ เหลืองสว่างเลยค่ะ สีเหลืองได้คะแนนความสวยของสีไปค่ะ สีต่อไปเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อนดูจากวิดีโอเหมือนสีไม่อ่อนมาก แต่ของจริงคือสีจะจางนิดนึงนะคะ สีขาว ขาวก็ใช้ได้อยู่ค่ะ มันจะออกเหมือนอมชมพูนิดๆนะคะ ของจริงก็พอใช้ได้ค่ะ ไม่ถึงกับวาวมากนะคะ เราไปร้อยเป็นสร้อยแขน เป็นแหวน เป็นต่างหูอะไรพวกเนี้ย ก็สวยอยู่นะคะ อย่างสองสีนี้คือวาววิ้งเล่นไฟสวยมากค่ะ ล็อตนี้สองสีนี้คือมาสวยที่สุดเลย ก็เลยสงสัยว่าจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละล็อตของการผลิตนะคะ เรามาดูลูกปัดอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเหมือนผิววาวค่ะ โทนเหลือง เป็นขนาด 6 มิลค่ะ สีมาผสมกันนะคะ มาดูข้างในนะคะ ก็ความวาว พอใช้ได้ค่ะ ไม่ถึงกับวาวมาก เนี่ยค่ะ งานพวกนี้ค่ะ ใช้คริสตัลจีนหมดเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่างาน1ชิ้นใช้แค่ไม่กี่เม็ดนะคะ อย่างต่างหูเนี่ยใช้แค่10กว่าเม็ด ในขณะที่เราซื้อมา1เส้นมีเกือบ100เม็ดนะคะ นั่นแปลว่าต้นทุนถูกมาก ตีไปคู่หนึ่งไม่ถึง10บาทอะค่ะ อะไรต่างหูหรือห่วงนิดหน่อยๆพวกเนี้ย เราซื้อมาทีเดียวเลยถุงหนึ่ง 40-50 บาทได้เยอะมากนะคะ เราสามารถร้อยขายได้นะคะ ทำขายในออนไลน์ได้ค่ะ ลงขาย Lazada Shopee ได้นะคะ แล้วก็ข้อดีคือเราไม่ต้องสต็อกของอะไรนะคะ เราทำมาแค่1ชิ้น แล้วก็ถ่ายรูปลงไปค่ะ เมื่อมีออเดอร์เข้ามาเราถึงจะทำนะคะ ไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ สามารถลงขายได้เลยนะคะ มูลค่าของงานฝีมือไม่ได้อยู่ที่ต้นทุนนะคะ แต่มันอยู่ที่ทักษะฝีมือของเราที่เราฝึกฝนทำมานะคะ